สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรักเกียรติฟาร์มครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชม เปิดประวัตินะครับ บักสอนรามหรือเจ้าสอนรามครับ อายุ สิบแปด เดือน ทายาท SK ห้าสองศูนย์ ครับ นี่ครับเรามาดูบรรยากาศเจ้าสอนรามกำลังเคลิ้มเลยครับ
อืม นี่เลยครับ ดูดูหน้าดูแข้งขา
เดี๋ยวเรามาดูหุ่นสัดส่วนของเจ้าสอนรามก่อนนะครับ มาหล่ออย่างที่เราว่ากันจริงหรือเปล่า นี่ครับ ใกล้ๆเลย
อ้าว
นี่ครับขาครับยืนรอครับตัวนี้
นี่ก็ตื่นเต้นเยี่ยวเลยทีนี้
ตื่นเต้นครับ ฉี่ราดนิดนึงครับสอนรามของเรา
มันคึกไง อีกหน่อยก็ผสมได้แล้ว รออีกนิดนึง ดูท้าย ดูหาง ดูกกหางดู
ดูท้ายดูหางครับ
ดูทุกอย่าง ดูไข่ ดูอะไร ดูให้รอบ เป็นบาร์มันลูกผสมนะครับ ไม่ใช่เลือดร้อย เป็นลูกผสม
นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดประวัติกับเจ้าของ ของสอนรามเลยครับ เสี่ยนงครับ เจ เค เกษตรฟาร์มครับ
ครับ สวัสดีครับ นี่ก็คือ บักสอนรามครับ ตอนนี้ก็จะเข้า สิบแปด เดือนครับ วันที่ ห้า พฤษภาก็ สิบแปด เดือนครับ นี่ครับ ทายาท SK ห้าสองศูนย์ นะครับ เกิดจากแม่ ไอ้แม่ไทยโบ๊ทนะครับ สีขาวนะครับ แม่ขาวจะเป็นโบ๊ทนิดหนึ่ง นี่ครับ ถอย นี่ครับ เดินดัน นี่ครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์ครับ อ่ะให้มันเดินเลย เดิน อ่ะเดินมา นี่อ่ะ อ่ะเดิน ท้าย ท้ายสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกครับตอนนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ แปดเดือนครับ อีกหน่อยก็เริ่มจะฝึกหัดผสมครับ นี่ครับ ติดตามผลงานกันไปยาวๆครับ ยันถึงออกลูกครับ
นี่ครับเจ้าสอนรามครับ เด็กปั้นของเสี่ยนงครับ ให้โอกาสครับ ทดสอบฝีมือความสามารถว่าจะแม่นจริง เก่งจริงหรือเปล่า
ตัวนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ติดตามกันไปครับ ดูกันยาวๆเลยครับ
เพิ่งอายุ สิบแปด เดือนครับ เดี๋ยวต้อง ฝึกประสบการณ์เพิ่มอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับนะ
ดูหนังครับ <laughs> นี่ครับ
ดูครับ
เคลิ้มเลย
เคลิ้มเลยครับหนังครับชอบมาก
ชอบ เดี๋ยวให้น้องเขาเดิน เดินมาเร็วเดินมา ยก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  ยกเชือก ยก เดินมาเร็ว เดิน เดิน ติดแต่เชือกเนาะ นิ่งเลยทีนี้เคลิ้มเลยยก ยก ยก อีก เออ อ่ารอเลย
เดี๋ยวมาดูหน้ากัน
อ่าไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ทำอะไร
นี่ครับ ดู
ต้อง
หน้าตากันใกล้ๆครับ รูปหล่อทีเดียวเฟี้ยวฟ้าว เจ้าสอนราม
อ้าวใจเย็นใจเย็น โชว์รอโชว์รอเลย นิ่งๆก่อนแป๊บนึง
ครับสำหรับวันนี้ก็รักเกียรติฟาร์มก็ขอจบการเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สมาชิกใหม่ของเราด้วยนะครับ รักเกียรติฟาร์มครับผม สวัสดีครับ